เนี่ย
อืม
พ่อ พ่อไทย
มาเบิ้งไอ้โดดน้ำกับหลังไอ้เบิ้ง
พ่อ
อืม
สวัสดีครับพ่อไทยวิดีโอน่ะ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรก่อน
ฮะ
ผมชื่ออะไรก่อน
คุณชื่ออะไรครับ
เอา <laughs> สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไรครับ
เอาผมชื่ออะไรก็หนูน่ะชื่ออะไร
ผมชื่อ ผมชื่อไทเติ้ล
ผมจะโชว์วิธีการโดดน้ำครับ
แล้วผมกันอันช่วยวิโดนนะ
เออผมตองไม่ได้พูดหรอกนำเพลงเลย
เออเอา เออ
เดี๋ยวไปดูอีกคนนะคะเดี๋ยวไปดูอีกคนมาดูอีกคน
เอาเอา
จนตัวนั้นกันแล้วมาท่าน
อืม
มาดูดูผมน้ำครับ โอ้โห
โดดตรงไหน โดดตรงไหน <laughs>
มาดูวิธีการมุดน้ำ
เอามุดมุดเอามุด
มุดน้ำแค่
เออมุด
แค่สิบวินะครับ
เออเอา หัวไม้ตำไม้
เย้ก็โดน
มันจะตำไม้ได้มันมีไม้ได้ยังไง
แล้วมาดูวิธีการนะครับพี่ตุนวิธีการโยนขี้ตมนะครับ
มาดูโบจะมุดน้ำนาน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 
แบบนี้นะครับ
อย่าเล่นดินสิล่ะ
ที่สุดนะครับ
ฮะ
อย่าเล่นดิน
ดูโบจะมุดน้ำนานที่สุดพ่อไรมุดน้ำโดนสุด